สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ หลายคนก็อยากทำให้สำเร็จเนาะเรื่องการสร้างวินัย สร้างนิสัยสู่ความสำเร็จนะคะ เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาพอสมควรเลยค่ะ ทั้งบทความพัฒนาตัวเอง เทคนิคสร้างวินัยเอ่อเคล็ดลับตอนเช้า พลังคิดบวก จากหลายที่เลยค่ะ iStrong เอ พี Thai เอ็ม จี อาร์ Online Tisco Insure Slingshot Group Sanook ดอท คอม The Standard โรงพยาบาลวิภาวดี แล้วก็ Human โอ เอส เป้าหมายวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญมาลองดูกันค่ะ ว่าจะมีแนวทางไหนที่จับต้องได้บ้าง ให้ชีวิตเราดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับผม ข้อมูลจากแหล่งต่างๆ นี่ก็ให้มุมมองน่าสนใจเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องวินัยที่เป็นเอ่อรากฐานสำคัญเลย อย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตเขาบอกไว้ ว่าเราไม่จำเป็นต้องฉลาดกว่าคนอื่นนะ แค่ต้องมีวินัยมากกว่า ไปจนถึงเรื่องการปรับทัศนคติ การสร้างกิจวัตรประจำวัน ซึ่งมันส่งผลดีแบบคาดไม่ถึงเลยครับ
ค่ะ ฟังดูเหมือนวินัยนี่สำคัญมาก แต่หลายคนก็คงรู้สึกว่า อืม มันพูดยาก ทำยากเหมือนกันนะคะ ตกลงแล้วแก่นแท้ของมันคืออะไรกันแน่คะทำไมถึงสำคัญขนาดนั้น
ครับ ถ้าดูจากข้อมูลของ iStrong นะครับ วินัยก็คือความสามารถในการลงมือทำตามแผน ทำตามแผนที่เราวางไว้นะครับ โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์แบบชั่ววูบมาขัดขวาง
อ๋อ คือมีแผนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ทำต่อเนื่องเพื่อเป้าหมายไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ซึ่งทาง Slingshot ก็เสริมว่าเอ่อหัวใจสำคัญเลยนะ คือต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราถึงอยากมีวินัยเรื่องนั้น
ทำไม อ๋อ ต้องหา why ของตัวเอง ให้เจอ
ๆ ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย ทั้งระยะสั้นระยะยาวอันนี้ เอ พี ไทยกับ iStrong ก็เน้น พร้อมกับแผนการลงมือทำหรือ Action Plan ที่แบบระบุชัดๆ เลยว่าจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องความคิดล่ะคะ ทัศนคติอะไรแบบนี้ มันมาช่วยหนุนเรื่องวินัยได้ยังไงบ้างคะ บางทีแบบการคิดบวกตลอดเวลามันก็ดูไม่ค่อยจริงเท่าไหร่เนาะว่าไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การมองโลกสวยนะ แต่คือการมี growth mindset
Growth mindset
ครับ ทัศนคติที่เชื่อว่าเราพัฒนาได้เสมอ อันนี้ เอ พี ไทยพูดถึงเยอะ ควบคู่ไปกับการฝึกคิดเชิงบวกเอ่อซึ่งมันคือการหามุมมองที่เป็นประโยชน์แม้ในสถานการณ์ที่มันยากๆนะครับ
อ๋อ หามุมดีๆ แม้ตอนลำบาก
ใช่ครับ อย่างที่รพววิภาวดียกตัวอย่างว่า งานหนักก็แปลว่าเรามีคุณค่าไง ได้ประสบการณ์ หรือ Human โอ เอส ก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองดู จากทำไม่ได้หรอก เป็น เออ นี่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้
อืม อืม เปลี่ยนมุมมองตัวเอง
ครับ แล้วก็การจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จ อันนี้ Slingshot กับ iStrong ก็พูดถึง มันช่วยสร้างพลังใจได้นะครับ เพราะความเชื่อเนี่ยมันส่งผลต่อการกระทำจริง ๆ มีงานวิจัยจาก Stanford ที่ iStrong อ้างถึง ก็สนับสนุนเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลย พอเรามีหลักคิดแล้วการลงมือทำสม่ำเสมอคงเป็นขั้นต่อไป เห็นหลายแหล่งข้อมูลเลยค่ะ พูดถึงพลังของกิจวัตรยามเช้าเยอะมากเลย มันช่วยเปลี่ยนวันของเราได้จริงเหรอคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ The Standard Life เขาบอกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหลังตื่นนอนเนี่ย สามารถกำหนดทิศทางของทั้งวันได้เลยนะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับ การมีกิจวัตรที่ดี มันช่วยให้เราเริ่มต้นวันอย่างมีพลัง มีสติมากขึ้น ซึ่งก็มีเคล็ดลับที่น่าสนใจ แล้วก็ทำได้ไม่ยากอยู่หลายอย่างเลยครับ ลองเลือกสักสองสามอย่างไปปรับใช้ดูได้
มีอะไรบ้างคะ ที่ดูเด่นๆ จากข้อมูลที่เรามี
ที่น่าสนใจนะครับ คือเรื่องการปรับนาฬิกาชีวภาพ อย่างเช่น การตื่นมารับแสงแดดสัก ห้าถึงสิบ นาทีแรก อันนี้ทิสโก้แนะนำ มันไปกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลให้เราตื่นตัว แล้วก็ช่วยปรับการหลั่งเมลาโทนินตอนกลางคืนด้วยทำให้หลับดีขึ้น
อ๋อ แค่ออกไปรับแดดเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกข้อที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง คือการชะลอกาแฟแก้วแรก
เอ๊ะ ยังไงคะ ปกติก็ดื่มกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ ทิสโก้แนะนำให้รอสัก หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีหลังตื่นก่อน เพราะถ้าดื่มทันทีเนี่ย คาเฟอีนมันจะไปบล็อกสารอะดีโนซีนชั่วคราว ไอสารที่ทำให้เราง่วงอะครับ พอฤทธิ์กาแฟหมด เอ่อ ตอนบ่ายๆอาจจะเพลียหนักกว่าเดิมได้
โอ้โห อันนี้เพิ่งรู้เลยค่ะว่า การรอดื่มกาแฟมีผลแบบนี้ด้วย แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ยังมีครับ อย่างการขยับร่างกายเบาๆ สัก สิบถึงสิบห้า นาที เอ็ม จี อาร์ Tisco สนุกบอกพูดถึงหมดเลย ช่วยกระตุ้นโดพามีนทำให้สดชื่นขึ้น หรือการใช้ความเย็น เช่น ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น อันนี้ทิสโก้บอก ก็ช่วยให้ตื่นตัวได้ทันทีเลย
อือหือ
ส่วนด้านสติและอาหารใจ การทำสมาธิสั้นๆ หรือจดบันทึกสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ เอ็ม จี อาร์ กับ The Standard ก็แนะนำ ช่วยให้จิตใจสงบพร้อมเริ่มวัน แล้วก็สุดท้ายคือการเตรียมพร้อมเล็กๆ น้อยๆ
เช่น
เช่น วางแผนสิ่งที่ต้องทำ หรือแค่จัดเตียงให้เรียบร้อย อันนี้สนุกกับ The Standard พูดถึง มันก็สร้างความรู้สึกสำเร็จเล็ก ๆ ตั้งแต่เช้าได้เหมือนกัน ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ พยายามหลีกเลี่ยงการเช็คมือถือทันที หลังตื่นนอน
ค่ะ อันนี้ยากเลย <laughs>
ครับครับ สนุกกับ The Standard Pop ก็เน้น เพื่อไม่ให้เราเสียสมาธิตั้งแต่ต้นวันนะครับ
ฟังดูเป็นกิจวัตรที่สร้างพลังได้ดีเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ การสร้างวินัยมันต้องมีวันที่รู้สึกท้อบ้างแหละเนอะหรือทำพลาดไปบ้าง จะรับมือกับมันยังไงดีคะ
แน่นอนครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ขั้นแรกเลยคือต้องรู้จักจุดอ่อนตัวเองก่อน แล้วก็พยายามกำจัดสิ่งล่อใจออกไป อันนี้ iStrong บอกไว้ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อพลาดไปแล้วเนี่ยเอ่อ เอ พี ไทยกับ Slingshot เน้นมาก ๆ ว่าให้เรียนรู้จากมันครับ ให้อภัยตัวเองแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่
อืม ไม่ใช่จมอยู่กับความผิดพลาด
ใช่ครับ อย่ายอมแพ้ อย่าจมอยู่นานเกินไปครับ
แล้วการมีตัวช่วยอย่างการให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ หรือหาเพื่อนร่วมทางนี่ช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ การให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จตามเป้าหมายย่อยๆ อันนี้ iStrong กับ เอ พี ไทยก็แนะนำช่วยสร้างกำลังใจได้ดีเลย
เหมือนมีอะไรให้ตั้งตารอเนอะ
ประมาณนั้นครับ แล้วก็การมีกลุ่มเพื่อน หรือชุมชนที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน หรือมีเป้าหมายคล้ายๆ กัน อย่างที่ เอ็ม จี อาร์ พูดถึงสภากาแฟนะครับ หรือการปรึกษาผู้มีประสบการณ์ อันนี้ เอ พี ไทยก็พูดถึง ก็ช่วยเปิดมุมมอง ให้กำลังใจกันได้ดีครับ แม้แต่ในที่ทำงานเอง การเข้าใจแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่อาจจะหมดไฟ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ Jobs B ก็พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า การสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์อย่างเดียวจริง ๆ แต่คือการปรับความคิดสร้างวินัยแล้วก็ลงมือทำสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการสร้างกิจวัตรตอนเช้าที่ดีๆ กับการเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่เมื่อเราล้มเหลว
ใช่เลยครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เราทำอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ ที่มันสามารถนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแท้จริง
และนี่ก็คือประเด็นที่เราอยากจะฝากให้ไปลองขุบคิดกันต่อค่ะ ว่าระหว่างการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายนอก อย่างกิจวัตรต่างๆ ที่เราคุยกันไป กับการเปลี่ยนแปลงทัศนคติภายในเพียงอย่างเดียว เช่น การฝึกมองหาแง่บวกอยู่เสมอแม้ในยามลำบาก อย่างที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลก็ย้ำมาเหมือนกัน อะไรคือปัจจัยที่แบบทรงพลังที่สุด ที่จะกำหนดเส้นทางสู่ความสำเร็จ และความเป็นอยู่ที่ดีของเรากันแน่ค่ะ